โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นนะกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกเช่นเคย
โต๊ะหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็หยุดเกี่ยวข้าวมาทำงานบุญโดยเฉพาะนะครับผม
ผู้ร่วมงานได้มีความสุขสนุก
วันนี้ผมก็มากับอี
นะครับ
พี นะครับ เขาเรียกงานงานอะไรพี่
เพราะว่าต้องใช้กำลังพอสมควรไม่ใช่มีจังหวะ
งานกวนกระยาศาสตร์ ตาจอดเขาเรียกงานอะไรนะ งานกวนข้าวทิพย์ไง วันนี้เราหยุดเกี่ยวข้าวครับผมมาทำคลิปดีๆสักคลิปหนึ่งครับกับงานบุญเอ้า โยกโยกโยก โยก คนเยอะมากครับ อ้าวโยกโยกไปนี่ครับนี่เป็นหมู่บ้านเรานะครับผมหมู่หกวังสูบ
ประสานเสียง
อาจารย์มนก็มาเทนมครับ มนนมสดครับฉายา อันนี้ก็จะเป็นสาวๆบริสุทธิ์นะครับผมมาเป็นคนที่แรก
พอสมควร
พอที่แรกบริสุทธิ์แล้วก็มาทีหลังก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว
ครับหรือข้าวก็เป็นไปได้
นี่ณรงค์ขุนเดชก็มาจับกับเขาครับ
ประเพณี
อันนี้หมู่นี้ก็กำลังเป็นน้ำนมอยู่ครับ
ประเพณีที่สืบทอดกันมา
เดี๋ยวจะถ่ายจบใน อี พี เดียวเลยนะครับผม
ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยานะครับ ต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับ
ก็หมู่บ้านรักกันดีครับผม สร้างความสมานฉันท์ แต่มันจะร้อนๆหน่อยครับอากาศ
ขยับขยายพื้นที่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ในการกวนพอสมควรนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับ
ผมก็เรียกไม่ถูกนะเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปดูเสียต่อยกันนะล่ามั้งครับ นี่ก็ผู้ช่วยครับผมผู้ช่วยวังสูบ นี่ก็คนขับรถรองครับผม เอาอย่ายอมเขาไกลแล้ว ไกลตาย เมื่อยว่ะ <laughs> ไกลแล้ว ได้เหงื่อได้งานกันทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเรา พอเป็นหมู่บ้านเราก็หลายหมู่บ้านครับมาแข่งขันกัน เด็กๆเด็กแดงเต็มหมด คนก็เป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนนะแต่ที่ไม่มานะเป็นหมื่นอะ หมู่นี้ก็ยังเละอยู่แต่ของเราของเราเป็นแล้วครับนี่ของเราเป็นแล้ว เย้ โอ้
ต้นเขียวนะครับต้องใช้แรงพอสมควรนะครับ
ยอด
ถ้ามีเสียงก็ตีเสียงเพลง
เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ
เราจะกวนกันไป
หวานเจี๊ยบทุกคนครับ
เรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านใดเหนื่อยแล้วนะครับเปลี่ยนท่านอื่นได้นะครับ ท่านใดเหนื่อยแล้วมีโรงทานนะครับที่หน้าโรงทานอาหารอย่างเต็มที่นะครับมีอาหารว่างน้ำดื่ม มีน้ำดื่มครับ มีอาหารนะครับ
ยอด เต้นครับเขาเปิดเพลงเหนื่อยไหมล่ะละล่าเหนื่อยไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดได้เหงื่อครับ
ได้ข้าวทิพย์หากินแล้วมีบุญสุด
น่อสุดยอด เนี่ยมาแล้ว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  เอาอบตไปไว้อบต
ขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับโครงการและโครงการนี้
นี่เล่นกล้ามมาด้วยโอ้โหเอาเรื่องเล่นกล้ามมาด้วยอ่ะ
ในชุมชนตำบลโพไซงามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ
เขาเป็นประเพณีอะไรผมก็ไม่เคยนะมันเพิ่งมีนะครับผมวันบ้านเรา
จำกัดนิคม
เพิ่งมีก็เลยเพิ่งจัดกัน
เงินจาก ให้การสนับสนุนนะครับน้ำดื่มนะครับโรงงาน
เขาเรียกข้าวเหนียวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ให้การศึกษาและผลทองนะครับ
ทีมหน้าสบอ
ที่สองนะครับตำบลโพไซงามนำผลิตภัณฑ์ของเขาเองนะครับข้าวต้มทรงเครื่อง หมู่ที่ห้านะครับข้าวขาหมูหัวไชเท้าหมู่ที่หกน้ำพริกกะปิผักต้มผักทอดแกงขี้เหล็กนะครับหมู่ที่เจ็ดไข่ตุ๋นยาจีนหมู่ที่แปดแกงฟักทองใส่ไก่ไข่หวานใส่ไข่หมู และแกงผัดผักนะครับโพไซงามนะครับเป็นน้ำผัก ไข่เย็นนะครับ หมู่ที่เก้ากับคุณหญิงเก้า
ดูแต่เรา
น้ำยาขนมจีนนะครับ หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ ตาคำทองนะครับตำบลหมู่ตู้นะครับแปรรูปตาไทยนะครับหมู่ที่สิบสองนะครับ
อะไร เฮ้ยผมถ่ายอยู่ เอาเอาต่อ เอาต่อปากดีด้วย เอา
เขียวหวานใส่ไข่และขนมจีนนะครับ
แต่คลิปนี้ก็จบในคลิปเดียวเลยครับผมเราก็จะถ่ายแบบงานบุญงานวัดครับวันนี้ขอเลื่อนใครที่เกี่ยวข้าวนี่ขอเลื่อนหมดครับมาทำบุญครับ บิงจะมีสักครั้งครับผมข้าววันไหนก็เกี่ยวได้ เฮ้ย ต่อยอย่าไปยอมเขานะต่อย อย่าไปยอมเขาไปไป
เดี๋ยว เฮ้ยเปาอร่อยว่ะ
อร่อยปะ ใช่เลย
เดี๋ยวลองกินดูไลฟ์สดปะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยอร่อยครับ
หวานเจี๊ยบ
ยอด ไม่รู้เออไม่รู้เลยถาม
สวยงามครับทุกคน ก็มานี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนาะ แล้วก็มา หลังจากไม่ได้แบบว่าถ่ายเกี่ยวข้าวนานจัด อ้าวมันใหญ่เลย สวยจ้า
นี่เป็นไงได้รางวัลนั่นน่ะ
เออ เออ ฮะ เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ของเมื่อกี้เนี่ย
เอาแล้วแดนเซอร์ ก็สนุกสนานครับมันมันทุกคนมันหมดครับ คลิปนี้ก็มันนี้ครับผมสำหรับกวนข้าวทิพย์ เจอกันใหม่ อี พี หน้าด้วยครับผม